สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูขวัญเรือนนะคะ ในวิชาดนตรีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องเครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีกันนะคะ หลังจากที่เรารู้จักกับเครื่องดนตรีประเภทต่างๆไปแล้วนะคะ ตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้และเก็บเครื่องดนตรีอย่างถูกต้องและปลอดภัยได้นะคะ เรามาดูกันนะคะ การใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นนะคะ เครื่องดนตรีไทย และเครื่องดนตรีสากลนะคะ อันดับแรกเราจะมาดูเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยก่อนนะคะ หัวข้อแรกนะคะ วิธีการใช้การดูแลและเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยที่ทำจากไม้นะคะ เช่น กรับ ซอ รุยนะคะ ลำดับแรกนะคะก็จะเป็นกรับนะคะ กรับนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่เราใช้ตีใช่ไหมคะ ตีให้ผิวกระทบกันนะคะ ทั้งสองอันนะคะ ต้องจับ ทางโคนของกรับเสมอนะคะผู้ที่เล่นนะคะ หรือผู้ที่ตีจะต้องจับตรงทางโคนของกรับเสมอ เพื่อไม่ให้กรับเนี่ยนะคะ กระแทกหรือหนีบนะคะมือของเรานะคะ การดูแลและการเก็บรักษานะคะ ไม่ควรเช็ดด้วยผ้าเปียกหรือมาเพราะว่าไม้จะเกิดรอยด่างนะคะ ต้องใช้ผ้าแห้งนะคะ หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วนะคะ และเก็บไว้ในถุงนะคะ หรือกล่องเพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทซอนะคะ มีซอด้วง ซออู้ ซอสามสายนะคะ วิธีการใช้นะคะ ควรระวังไม่ให้กะโหลกซอกระแทกของแข็ง ไม่ควรใช้ไม้เคาะกะโหลกซอ หรือลำตัวที่ทำจากไม้นะคะกะโหลกซอคือส่วนนี้นะคะ ไม่ควรนำไม้มาเคาะนะคะ ควรก่อนเล่นนะคะ ควรทายางสนนะคะ ที่หางม้านะคะ หางม้าก็คือส่วนที่เราใช้สีนะคะ คือส่วนนี้นะคะจะมีหางม้านะคะ ควรนำยางสนนะคะ มาทาบริเวณหางม้าก่อน นะคะ เพื่อให้มีเสียงที่ สดใสแล้วก็ชัดเจนนะคะ หลังการใช้ทุกครั้งนะคะ ควรผ่อนสายของเครื่องดนตรีพอประมาณ ผ่อนให้หย่อนลงนะคะ การดูแลและเก็บรักษานะคะทำความสะอาดกะโหลกซอ คันทวน คันชัก และสายด้วยผ้าแห้งที่สะอาดนะคะ นำเครื่องดนตรีเก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการกระทบกระเทือนนะคะ หลังจากที่เล่นเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุงนะคะ แล้วจัดวางให้เป็นระเบียบนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทขลุ่ยนะคะ ที่ทำด้วยไม้นะคะ วิธีการใช้นะคะขลุ่ยนะคะควรใช้เป็นเครื่องดนตรีส่วนบุคคลนะคะ เพราะว่าหากใช้ร่วมกันนะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อได้ เพราะว่าเวลาเป่านะคะจะมีน้ำลายนะคะ ที่อาจจะหยดหรือติดไว้ติดตรงที่เราเป่านะคะ ไม่ควรใช้ ร่วมกันนะคะ ไม่ควรนำขลุ่ยไปเคาะหรือตีแทนอุปกรณ์อื่น อย่างเช่นเด็กบางคนนะคะ อาจจะเกิดความสนุกสนานนะคะนำขลุ่ยไปเป็นอาวุธ นำมาตีกันนำมาต่อสู้กันนะคะ จะทำให้เครื่องดนตรีหรือขลุ่ยเนี่ยนะคะชำรุดเสียหายเสียงอาจจะไม่ดังนะคะ ต่อมานะคะการดูแลและเก็บรักษาใช้ผ้าแห้งนะคะผ้าเช็ดทำความสะอาด นะคะ เก็บใส่ถุงให้มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่นนะคะควรมีถุงใส่ขลุ่ยนะคะเก็บไว้ในที่ที่อุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนจัดหรือเย็นจัด ไม่ควรนำขลุ่ยไปแช่น้ำและผึ่งแดด นะคะเพราะจะทำให้นะคะขลุ่ยเนี่ยเกิดการไม้เนี่ยเกิดการขยายและยืดตัวนะคะก็จะมีผลต่อเสียงของขลุ่ยด้วยนะคะ แค่เช็ดทำความสะอาดก็พอแล้วนะคะ ต่อมานะคะวิธีการใช้และดูแลเก็บรักษาเครื่องดนตรีไทยนะคะที่ทำจากโลหะ นะคะในที่นี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นฉิ่งและฉาบนะคะที่เราใช้ตีประกอบจังหวะนะคะในวงดนตรีไทย อย่างภาพแรกนะคะก็คือฉิ่งนะคะวิธีการใช้นะคะ เวลาหยิบจับนะคะเครื่องดนตรีควรระมัดระวังไม่ทำตกหล่น นะคะเพราะอาจจะทำให้เสียหายได้เพราะเนื่องจากเป็นเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะนะคะ การดูแลและเก็บรักษานะคะหลังจากใช้งานหรือ ก่อนใช้งานนะคะ เราก็จะใช้น้ำยาขัดทองเหลืองนะคะที่เอาไว้ใช้ขัด อุปกรณ์ต่างๆที่เป็น โลหะหรือทองเหลืองนะคะ เช่นเดียวกันนำมาเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งนะคะเพื่อให้มีความเงางามนะคะ เก็บรักษาในที่ที่เหมาะสมนะคะเช่นแขวนไว้ที่ข้างฝา หรือหาถุงมาจัดใส่ให้เรียบร้อยหรืออาจจะมีกล่องนะคะสำหรับเก็บนะคะอุปกรณ์เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะนะคะโดยเฉพาะนะคะ ไม่ควรวางซ้อนกันหลายๆชั้น นะคะเอาฉิ่งมาเรียงซ้อนๆกันนะคะเพราะอาจจะทำให้เครื่องดนตรีเนี่ยตกหล่นนะคะเมื่อเราหยิบมาใช้งานนะคะควรจะจัดวางให้เรียบร้อยนะคะวางเป็นทีละคู่นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือฉาบนะคะวิธีการใช้ก็เหมือนกับฉิ่งนะคะ และไม่ควรนำไปเคาะหรือตีกับวัสดุอื่นๆนะคะเพราะว่าฉาบเนี่ยมีสองอันใช่ไหมคะ นะเราก็นำมาตีประกบกัน นะคะแต่ไม่ควรนำวัสดุอื่นมาเคาะหรือมาตีเพราะจะทำให้ฉาบเนี่ยแตก นะคะเพราะว่านะคะ บริเวณรอบๆเนี่ยนะคะ นะก็จะมีความ บางนะคะ อาจจะทำให้แตกหักได้นะคะแล้วก็จะนำมาใช้ ไม่มีเสียงที่ไม่ปกตินะคะเสียงจะไม่ดัง การดูแลและเก็บรักษาก็เช่นเดียวกับฉิ่งนะคะใช้น้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะคะเพื่อที่จะให้เรามีเครื่องดนตรีที่ คงทนนะคะอยู่ได้ ใช้งานได้ยาวนานนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการใช้และดูแลรักษาเรื่องดนตรีสากลบ้างนะคะ วิธีการใช้นะคะการดูแลและเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากไม้นะคะ ตัวอย่างเช่นไวโอลินหรือกีตาร์ใช่ไหมคะที่ทำด้วยไม้นะคะ วิธีการใช้นะคะอย่างเช่นไวโอลินจะเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากการสีใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรสี อย่างรุนแรงนะคะเพราะอาจจะทำให้ เสียหายหรือว่าสายขาดนะคะเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะต้องปรับสายเครื่องดนตรีลงพอประมาณนะคะมีลักษณะ เช่นเดียวกับซอนะคะให้สายเนี่ยหย่อนลงนะคะไม่ให้ตึงอยู่ตลอดเวลานะคะ การดูแลและเก็บรักษานะคะหลังจากใช้งานเสร็จแล้วให้หาผ้านุ่ม แห้งนะคะเช็ดบริเวณสายและ บริเวณที่เป็นไม้ก็คือตัวเครื่องนะคะเพื่อขจัดเหงื่อไคลนะคะเพราะว่าขณะที่เราเล่นเนี่ยอาจจะมีเหงื่อนะคะออกเราก็จะทำให้เครื่องดนตรีเนี่ยนะคะไม่สะอาดนะคะเราก็ต้องใช้ผ้าแห้งเนี่ยเช็ดนะคะ เสร็จแล้วควรเก็บไว้ในกล่องที่มิดชิด และไม่ควรวางซ้อนกันนะคะเก็บใส่กล่องแล้วก็วางเรียงกันให้เป็นระเบียบนะคะเพื่อสะดวกในการหยิบใช้งานด้วยนะคะ ต่อมานะคะวิธีการใช้และดูแลเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากโลหะนะคะตัวอย่างเช่นทรัมเป็ตทรอมโบนทูบานะคะแซกโซโฟนนะคะนั่นคือเครื่องดนตรีที่ทำจากโลหะนะคะ วิธีการใช้นะคะถ้าเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้เป่าแล้วมีกำพวดตรงนี้นะคะ เวลา หยิบจับเครื่องดนตรีนะคะต้องระวังไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะเพราะถ้าเครื่องดนตรีคดงอแล้วจะไม่สามารถบังคับเสียงให้ตรงตามตัวโน้ตที่จะบรรเลงได้นะคะ ส่วนการดูแลและเก็บรักษาหลังจากที่เราใช้งานหรือเราเป่าแล้วนะคะให้นำผ้าแห้งนุ่ม มาเช็ดน้ำลายบริเวณภายในกำพวดที่ใช้เป่านะคะคือส่วนนี้นะคะ เช็ดให้แห้งก่อนแล้วนำไปล้างทำความสะอาด ตรงนี้สามารถถอดได้นะคะกำพวดที่จะให้เป่านะคะเราจะถอดออกมานะคะเพื่อทำความสะอาด นะคะพอเวลาที่เราจะเล่นหรือเราจะบรรเลงเราก็จะ เสียบเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้เป่า นะคะ เช็ดด้วยผ้าแห้งก่อนแล้วนำไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะนำน้ำยาขัดทองเหลืองนะคะ เช็ดตัวเครื่องดนตรีนะคะเมื่อเล่นเสร็จแล้วนะคะทุกครั้งนะคะเช็ดให้สะอาดนะคะ เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการเก็บรักษาก็ง่ายๆนะคะสามารถทำได้นะคะ นะคะหลังจากที่เราทราบ วิธีการใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีไปแล้วนะคะคุณครูจะสรุปสาระสำคัญสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นี้นะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงนะคะในบทเพลง1เพลงหรือเพลงที่เราฟังนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะประเภทของเครื่องดนตรีใช่ไหมคะคือเสียงที่มาจากเครื่องดนตรีชนิดต่างๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะมีประเภทดีดสีตีเป่า ประเภทของเครื่องดนตรีสากลก็จะแบ่งออกเป็นเครื่องสายเครื่องเป่าลมไม้เครื่องเป่าลมทองเหลืองเครื่องตีกระทบและเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วนะคะส่วนลักษณะเสียงของเครื่องดนตรีนะคะก็เกิดจากการบรรเลงหรือการทำให้เกิดเสียงนะคะเสียงก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีนะคะ และการใช้และดูแลเก็บรักษาเครื่องดนตรีที่เราเล่นนะคะเพื่อให้ใช้งานได้ถูกต้องนะคะ และ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะคะสามารถใช้ได้ ต่อไปนานๆนะคะ นั่นก็คือสาระสำคัญทั้งหมดในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะที่คุณครูทบทวนให้นะคะ หลังจากที่เรานะคะเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับ เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะฝาก การบ้านให้นักเรียนไปทบทวนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่2นะคะในหัวข้อการใช้และดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมข้อ2และข้อ3นะคะหน้าที่25นะคะในหนังสือกิจกรรมนะคะวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เสร็จแล้วนะคะนักเรียน ก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ถ่ายรูปนะคะส่งมาในอัลบั้มนะคะคุณครูจะได้ทราบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจนะคะในสิ่งที่คุณครูนะคะ ได้ให้ความรู้ไปนะคะอย่าลืมทำการบ้านนะคะส่งให้ครบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขอฝากนะคะความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ